เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลง 2 รอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่ 2 นะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ สำหรับคอร์ดที่ใช้ที่เพลงศาสตราจารย์ความเจ็บนะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับผมเป็นคีย์ C นะครับ คอร์ดแรกครับ C ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ E minor ครับ ตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ F major 7 ครับ ตุงตุงตุง เพื่อนๆสามารถอัพเวลนะครับ จาก F major 7 นะครับ เป็น F แบบทาบได้นะครับผม ผมทำสอนไปแล้วลองดูนะครับ แต่ F major 7 ก็ไม่ผิดนะครับ เพราะด้วยนะครับผม คอร์ดต่อไปครับ D minor ครับ ตุงตุงตุง แล้วคอร์ดสุดท้ายครับ G ครับ ตุงตุงตุง ส่วนวิธีการเล่นที่มือขวาก็แสนจะง่ายนะครับ ในเพลงนี้นะครับจะมีทั้ง 1 ห้องและครึ่งห้องนะครับผม ในคอร์ดที่เป็น 1 ห้องผมจะวงกลมสีชมพูนะครับ จะเล่นครับ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ในคอร์ดที่เป็น 1 ห้อง ผมจะวงกลมสีชมพูจะเล่นครับ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ส่วนคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องนะครับ ผมจะวงกลมสีเขียวจะเล่นครับ ลง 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 ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ คอร์ดที่เป็นครึ่งห้อง ผมจะวงกลมเป็นสีเขียวจะเล่นครับ ลง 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 ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม ก็ในเพลงนี้ก็จะมีครึ่งห้องเป็นซะส่วนใหญ่นะครับ เพื่อนๆก็ลองทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็ลองฝึกตามคลิปสอนผมดูนะครับ อาจจะลด speed เหลือสัก 0.75 นะครับ แล้วก็ลองฝึกช้าๆตามกันดูก่อนนะครับ ทีนี้ก็จะท้าทายสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับไม่ต้องท้อนะครับค่อยฝึกเดี๋ยวก็จะได้เองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่1นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับ ในรอบที่2ผมจะบอกแบบละเอียดนะครับ ว่าดีดขึ้นลงตรงไหนบ้างนะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าท้อนะครับ ผมNaJorn Chiangmai ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้ๆครับเจ้ไปเล่นด้วยกันเลยไปฮึบ ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมไลค์ให้กันด้วยนะครับ ยอดวิวเยอะมากแต่คนไลค์น้อยมากนะครับผม ขอบคุณครับ One, two, three, four.
เป็นปรมาจารย์ด้านการถือตา เป็นอัจฉริยะด้านการถือตัว เป็นผู้ชำนาญการด้านความกลัว เป็นมนุษย์ลูกกอดหัวใจที่เป็น แป้วชีวิตมันบ่แม่นละครเด้ตอนจบสิได้ happy ending ทุกเรื่องทุกตอนไป ชีวิตถึงมีทั้งน้ำตา มีความเสียใจ กับเราหลายกว่าในละครไม่อยากเว้า หากว่ามีค่าจ้างทุกทางองค์กรคงรวยแล้ว คงสิซื้อหน้าทงให้กะลิบตา เอาความเจ็บมาถมที่ก็คงสิเป็นพอดีละมันหลายครั้งอุตส่าห์จนโพดโพ ตำแหน่งเชฟอ้ายชำนาญตำแหน่งคนน่ารำคาญอ้ายจองตำแหน่งส่วนเกิดในชีวิตน้องก็คงเป็นอ้ายคือเก่า ปรมาจารย์ด้านการถือฟ้าเป็นอัจฉริยะด้านการถือตัวเป็นผู้ชำนาญการด้านความชั่วเป็นพระดวงที่ฝากหัวใจที่เป็นแป้วตำแหน่งสมหวังคงบอกคู่ควรกับเขาหน้าที่แห่งความโง่เขลาอายชำนาญแล้วน้ำตาไหลห้องไห้เกือบดับแนว กูละเป็น professional ด้านความเสียใจ ตำแหน่งเชฟอ้ายชำนาญตำแหน่งคนน่ารำคาญนายจองตำแหน่งส่วนเกิดในชีวิตน้องก็คงเป็นอ้ายคือเก่า เป็นปรมาจารย์ด้านการถือฟ้าเป็นอัจฉริยะด้านการถือตัวเป็นผู้ชำนาญการด้านความชั่วเป็นพันธงที่ฝากหัวใจที่เป็นแป้วตำแหน่งสมหวังคงบอกคู่ควรกับเขาหน้าที่แห่งความโง่เขลาอายชำนาญแล้วน้ำตาไหลห้องไห้เกือบดับแนวกูละเป็น professional ด้านความเสียใจ เป็นปรมาจารย์ด้านการถือฟ้าเป็นอัจฉริยะด้านการถือตัวเป็นผู้ชำนาญการด้านความชั่วเป็นมนุษย์ที่ฝากหัวใจที่เป็นแป้วตำแหน่งสมหวังคงบอกคู่ควรกับเขาหน้าที่แห่งความโง่เขลาอายชำนาญแล้วน้ำตาไหลห้องไห้เกือบดับแนวกูละเป็น professional ด้านความเสียใจ กูละเป็น professional วด้านความผิดหวัง
ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่2นะครับเพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผมภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ one two three four
เป็นปรมาจารย์ด้าน
ลอง ลองลองขึ้นลอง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  ลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง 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 ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง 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 ลองลองขึ้นลอง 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 ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง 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 ลองลองขึ้นลอง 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 ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง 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 ลองขึ้นขึ้นลองลองลองขึ้นลอง ลอง ลอง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม